สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่อง Wannaporn Channel สิพามาเบิ่งอันผักสวนครัวค่ะ ก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็กะเพรา แล้วก็บักพริก พิเศษก็คือบักพริกพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าออกหน่วยเต็มต้น หน่วยสีขาวนี่แหละค่ะ แต่ว่าต้นมันสูงค่ะ มีอยู่สองต้นค่ะ ต้นสูงท่วมหลังคานี่ค่ะ แต่จนได้แหงนหน้าเบิ่งนะคะ แหงนหน้าเก็บนะคะ สูงท่อหลังคานี่ค่ะ ท่วมหลังคาเลยค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ ต้นนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดนะคะ แต่ว่าหน่วยมันจะสมบูรณ์อวบดีค่ะ
อู้ งามคักงามแน่ ปาด ออนซอน สูงท่วมหัวเลย
ต้นนี้
ไม่เคยเห็นพริกสูงท่วมหัว
เลยค่ะ นี่ท่วมหลังคาเลยค่ะนี่ค่ะ มันเป็นบักพริก
มันรั่วหรือเปล่าคะ
ธรรมดานี่เด้ค่ะ แต่ว่าต้นมันสูงใหญ่มันงามอะค่ะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ นี่ค่ะ ถึงหลังคาเลยค่ะ งามงามค่ะ เป็นหน่วยตลอดปีเลยค่ะ ลูกกะบักใหญ่นี่ค่ะ นี่ก็เทียบกับนิ้วอะค่ะ เกือบท่อโป้มือนี่ค่ะ เป็นบักพริกพันธุ์พื้นบ้านเลยค่ะนี่ บ่แม่นบักพริกใหญ่นะคะ ต้นมันสูงงามหลายอะค่ะ เม็ดก็งามงามค่ะ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาอีหยังเลยค่ะ นี่เป็นแบบธรรมชาติค่ะ เบิ่งต้นนะคะ ต้นก็บ่ใหญ่เด้ค่ะ แต่ว่าหาสูงค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วรรณพรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ